เพิ่งจะแต่งงานอยู่กินด้วยกันนะก้นหมอเข่ายังไม่ทันดำเลยนะเลิกลากันซะแล้วนะสังคมสมัยนี้นะเปรียบเสมือนรถ
อืม
รถก็คือกัน
อืม
ออกมายังบ่ฮอดสามเดือนอยู่
จ้ะ
บ่จ่ายค่างวดจักกะงวดนะทิ้งกันง่ายได้
ได้แล้วทิ้ง
<laughs> ได้แล้วทิ้ง <laughs> ทิ้งกันง่ายได้นะอ่าไม่เหมือนตอนที่อยากได้เราเลย
อืม
นะสัญญาจะดูแลกันตลอดไป
อืม
นะไม่เหมือนตอนออกรถใหม่ๆเลย
อืม
นะ
เซ็นสัญญากู้ยืม
น้ำพักน้ำแรง <laughs> ไปพ่อจะพาไปหากินลูกนะขอบคุณน้ำพักน้ำแรง <laughs> ไม่เหมือนตอนที่เราอยากได้ใหม่ๆเลย <laughs> นะครับขอบคุณคำดูถูก โอ้อีกสักพักหนึ่งสามเดือนผ่านไปอ่าลบรูปทิ้งแล้ว <laughs> ลบรูปทิ้ง <laughs> อ่ามา สวัสดีครับ พี่น้องบ้องไปสุภุคนมื่อนี้อัปเดตรถเข้ามาให้เป็น หนึ่งจุดเก้า Z นะ ไอเสมบ่ได้ดูถูกหรือว่าอ่าเชิงนะดูถูกพี่น้อง เอฟ ซี อยากให้พี่น้องได้ข้อคิดในการซื้อรถซื้อรานะเปรียบเสมือนคู่ชีวิตของเฮานะคันเฮาเลือกแล้วก็อยากให้ประคับประคองกันไปตลอดรอดฟังนะมันหมายถึงความมั่นคงของชีวิตของเฮาแล้วก็มันหมายถึงจิตใจที่แน่วแน่ของเฮาบ่แม่นว่าออกมาถิ่มทุ่มกันง่ายดายนะคันรถมันบ่ได้มีปัญหารถยังไม่รถมันบ่ได้มีเรื่องปัญหาเรื่องการซ่อมพี่น้องก็ต้องสู้ก็เหมือนกับคู่ชีวิตเฮาคันเฮาเลือกมาแล้วนะทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆนะบ่แม่นกันมึงไปไกลส้นตีนเลยกันเลิกลากันนะเพิ่งจะแต่งงานมาฮอดสามเดือนอยู่กับทีมกันซะแล้วนะมา หนึ่งจุดเก้า Z โฉมปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เลยนะรถวัยรุ่นสามเดือน
อืม
สีเทาแลมโบกินี่สีตัวใหม่รุ่นพิเศษล้อแม็กเวลยางใหม่ เรื่องเงินดาวบ่ต้องเว้าหลายพกแค่บัตรประชาชนมาก็ซื้อรถได้นะการออกรถมันคือเรื่องง่ายแต่การที่เราจะพาไปตลอดรอดฟังอันนี้มันคือนรกฝากไว้ด้วย <laughs> แล้วมึงจะรู้ว่านรกมีจริงนะเพราะฉะนั้นนะออกไปแล้วสู้ให้สมกับคำที่อยากได้มันมาหน่อยนะสวยๆครับพวงมาลัย multifunction เกียร์หก speed หน้าจุงหน้าจอ touch screen นะรถวัยรุ่นสามเดือน
อืม
โอ้โหรถเดิมๆเลยจ้ะนะเม็ดองเม็ดอาร์คสวย นะหัวน็อตไม่ถอดทุกตัวแหละเบาะตัว Z กับตัวธรรมดาจะต่างกันนะ ตัว Z มันจะเย็บเป็นรูปลักษณ์รูปลักษณ์เป็นเหลี่ยมเป็นทรงเป็นอะไร
ครับ
นะมันจะเหมือนรถเบาะแต่ง
อืม
นะมันจะทำมาเรียบร้อยนะไม่เหมือนตัว S ตัว S ก็เย็บแบบธรรมดาธรรมดา
เป็นเบาะ
เออเบาะเบาะธรรมดาเออไม่ได้มีลวดลายหรือเย็บแบบหนาขนาดนี้
ผ้า อันนี้เป็นเบาะหนัง
อ่าสวยงามครับเม็ดลูกเม็ดอักการันตีได้รถคันนี้ครับนะบ่มีการส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซี่ตัดต่อเลขตัวถัง แจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างของรถเดิมตัวเครื่องของรถเดิมทุกอย่างเดิมสนิทไอเสียมเอามาใส่ล้อไม้ยางไม้ให้พี่น้องบ้องไปออกไปจะได้ล้อจะได้โก้จักน้อยนึงจะได้ไม่ต้องมาเสียตังค์นะรถบ่เคยบรรทุกอย่างซ้ำนะสวยงามครับนี่ใส่นี่ดีๆกันโอเคนะต่างจังหวัดซื้อได้ทั่วประเทศไทยเหนืออีสานกลางใต้มีบริการเฮ็ดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะดูกริบๆเลยโอ้ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยนี่โคตรใหม่เลยนะการันตีได้ว่าหัวนุ่งหัวน็อตพวกนี้นะเดิมทุกจุดครับนี่แหละครับพี่น้องรถวัยรุ่นสามเดือนที่เสียมบอกว่ารถก็เปรียบกับสังคมสมัยนี้ถ้าเราเลือกคู่ชีวิตแล้วก็ขอให้สู้ไปด้วยกันถ้าเราเลือกที่จะอยู่ด้วยกันแล้วอย่างน้อยก็ให้สู้ไปด้วยกันบ่แม่นว่าก้นหมอเขายังบ่ดำแล้วก็ทีมกันอีกแล้ว <laughs> เออจังสั้นจะเฝ้าออกนะเปรียบเสมือนคนนะซื้อกินไปก่อนนะถ้ารถก็เช่าไปก่อน <laughs> จะเฝ้าซื้อเออเช่าไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะติดเครดิตนะแผ่นผึ่งแผ่นเพจเดิมหมดครับพี่น้องล่องแก้มเดิมหัวน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลยนะนะเอาป้ายแดงมาใส่นะก็ว่ารถป้ายแดงคันนี้คือใหม่มากๆนะหน้า สองพันยี่สิบสาม ตัวล่าสุดนะ หนึ่งจุดเก้า Z สี่ประตูตัวท็อปนะเอาออกรถศูนย์บาทครับจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามุงป่ามงนะอาชีพทุกอย่างนะขอแค่สุจริตครับนะทุกคนนะอยากได้รถไปทำมาหากินมาหาไอ้เสมเดี๋ยวไอ้จัดให้ครับช่วยทุกการดันทุกเคสครับปีแรกผ่อน เก้าพัน ปีสองพันหมื่นหน่อยๆนะเรื่องเงินดาวไม่ต้องพูดออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวเอาไหมวัยรุ่น
เอา
ว่าไงวัยรุ่นเอาไหม